27 เมษายนนี้บ่าย 3 โมง พร้อมแล้ว reality ค้นหา action star ดวงใหม่ พบการออดิชั่นจากกรุงเทพและหาดใหญ่ Martial Warrior ชิงฝัน action star reality รูปแบบใหม่ในเอเชีย ที่เฟ้นหา action star คนใหม่ ด้วยศาสตร์การต่อสู้แบบ martial art ผนึกกับศิลปะการแสดง พร้อมรับชมตลอด 24 ชั่วโมง ได้ที่ truevisions ช่อง 68 หรือช่อง 359 พร้อมพบกับไฮไลท์รายการประจำสัปดาห์ ได้ที่ True Sport HD 2 ช่อง 667 และทาง True for You Digital TV ช่อง 2 และ 34
ร่วมดูร่วมเชียร์ร่วมลุ้นร่วมโหวตใน Martial Warrior ชิงฝัน Action Star
สนับสนุนโดย True Move H 4G LTE และ 3G รถยนต์นิสสันนาวาร่าเครื่องดื่ม S ผลิตภัณฑ์อาหาร CP ผลิตภัณฑ์ซัมซุง